พี่ตวง มีวิธีเลือกมีดทำครัวไหมคะ
อาหารเอเชียนะคะ ไทยจีนเนี่ยสามารถที่จะเลือกมีดได้ 3 อันค่ะ ไปถามเชฟป้อม เชฟป้อมบอกว่าปังตออันเดียวเอาอยู่ค่ะ ปังตอค่ะสามารถที่จะใช้หั่นใช้สับ อย่างเช่นกระดูกอะไรเนี่ยก็ต้องใช้ปังตอ เพราะว่าถ้าใช้มีดเล็กเนี่ยมีดจะพังนะคะ เพราะนั้นปังตออันเดียวเอาอยู่ค่ะ แต่ว่ามาดามตวงเนี่ยไม่ค่อยชอบใช้ปังตอในการปอกผลไม้ค่ะ เพราะว่ามันไม่ถนัด ถ้าสมมุติว่ามีตัวนี้อีกสักอันมีดปอกผลไม้ค่ะ สามารถที่จะเอาไว้ใช้ปอกผลไม้ หรือว่าหั่นอะไรเล็กๆเล็กๆมีดปอกผลไม้ก็จำเป็นจะต้องมีในครัวมาดามตวงนะคะ อีกอันนึงค่ะ ใช้ได้สารพัดประโยชน์เช่นเดียวกันค่ะ ในตำรามีดเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า chef knife ค่ะ chef knife ก็คือมีดที่มันมีหน้ากว้างแบบนี้แล้วก็ปลายศอกขึ้นไปค่ะ บางคนก็ใช้ปอกผลไม้ใช้หั่นแต่ถ้าจะไปสับอะไรที่เป็นพวกกระดูกนะคะ อย่างเช่นกระดูกหมู มันก็จะพังได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะบิ่นค่ะ สับมะพร้าวเนี้ยไม่ได้ สรุปแบบนี้ค่ะ ถ้ามีมีด 3 ชนิดนี้ค่ะ เอาอยู่ค่ะ อันนี้บอกเลยว่า work มากๆค่ะ